ทนเดียวดายอ้างว้างอยู่กับรักที่ต้องไกลห่างค่ำคืนนี้ฉันนอนไม่หลับ หลับตาลงยังคิดถึงเธอตื่นขึ้นมาก็ยังละเมอเพ้อถึงเธอทุกคืนทุกวัน เกิดจากเธอมาตั้งนานแต่ใจฉันก็ยังต้องการเมื่อมองฟ้าท่ามกลางแสงจันทร์ อยู่กับเธอเหมือนอย่างวันนั้นที่มีเพียงคืนและจันทร์และดวงดาวที่เป็นพยานว่าเราสองคนจะเคียงข้างกันเสมอ ฉันและเธอก็ต่างมีคำสัญญา ถ้าหากดินและฟ้ายังอยู่คู่กันก็จะไม่มีวัน ที่ฉันและเธอห่างไกล รักเธอ รู้ไหมว่าฉันนั้นรักเธอ ลมจะแผ่วเบาหัวใจฉันลอยไปหาเธอไม่ว่าเธอจะอยู่แห่งหนใด คิดถึงเธอ รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอ รักเธอเสมอยังไงก็ไม่เปลี่ยนไม่เคยคิดเปลี่ยนจะไม่เหลือที่ว่างให้ใคร รักเธอเกินเผื่อใจ เขารักเองนะ1 ปี 5 เดือนแล้วนะครับ อยู่กับเขาไปนานๆ